สวัสดีครับ Farlight แปดสิบสี่ อัปเดตใหม่ล่าสุด เจ็ด สิงหาที่ผ่านมา มีฟังก์ชันใหม่ที่น่าสนใจคือมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ซึ่งเกมเมอร์หลาย ๆ คนหาไม่เจอ ก่อนเข้าเกมให้มากดที่ตรงนี้ครับ มันจะมีให้เลือกระหว่าง First Person และ Third Person กดเลือกเอาตามใจชอบเลย เท่านี้ก็จะได้เล่น First Person แบบที่ใจอยากแล้ว ส่วนอีกข้อที่ถามกันมาบ่อยก็คือ gyroscope เปิดยังไง ตรงนี้เข้าที่ Setting เลือกเมนู General gyroscope อยู่ตรงนี้ครับ ตั้งเปิดไว้ตลอด หรือจะเปิดเฉพาะตอนเล็ง หรือจะปิดเอาไว้ เลือกได้ตามใจครับ
Enemy shield shattered. Time to reload.
Another squad has them in sight. Uh, I'm down. Enemy shield shattered. Was there an error in my calculations?
Enemy out of the game.